สลัดเนี้ย60 บาทนะครับซุปไก่ก็60 บาทเท่านั้นนะครับ ทานมื้อนี้ของผมก็คือ120 บาทครับ สวัสดีครับวันนี้นะมาที่ร้านครัวมุสลิมกรุงเก่านะอยุธยามาบ่อยครับร้านนี้ คือชอบมากเลยเพราะว่ารสชาติมันอร่อยอ่ะโดยเฉพาะพวกซุปอ่ะซุปเนื้อซุปไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับซุปหางวัวก็มีหมดอ่ะ นะก็ทั้งไก่กับเนื้อ ไม่มีแต่หมูนะเพราะว่าเป็นร้านอิสลาม แต่วันนี้ผมจะมาทานเป็นสลัดนะ สลัดแขกครับแล้วก็ซุปไก่นะ งดแป้ง นะ เราจะรอทานครับตอนนี้เที่ยงพอดีโอ้โหช่วงนี้ช่วงสงกรานต์ ร้อนมากครับ ครับนี่คือบรรยากาศในร้านครับคนก็เยอะเหมือนเดิมนะเพราะว่าเป็นร้านที่มีชื่อเสียงแล้วก็เปิดมายาวนานนะ คนมาเที่ยวอยุธยาเนี่ยก็ มาทานข้าวที่นี่กันหลายคน อยู่ใกล้กับวัดชัยวัฒนารามนะฮะ
อันนี้ของพี่
ซุ ปไก่ซุปไก่ของพี่ เนื้ออบแล้วผมก็กินซุปไก่ด้วย
อะไรอย่างสุดยอดงั้นเลย
กินเยอะจังเนี่ย
ผมต้องมาบ่อยๆแล้วแหละ
โอ้โหสุดยอดเป็นไง น่าอร่อยไหม
ข้าวหมกเนื้อแล้วก็เส้นเล็กลูกชิ้นเนื้อเปื่อย
อันนี้แค่ 50-60 บาทเองมั้ง
50 บาทได้ครับที่ผมดูเมื่อกี้นะ
50 บาทเองเห็นปะ เนี่ยนี่คือ50 บาทนะ
อันนี้ประมาณ40
เนื้ออบ อันนี้ดูราคาดิ นี่ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นเนื้อเปื่อย ค่าเนื้ออบ50 บาท
50
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยว40ครับ
เนี่ยก๋วยเตี๋ยว40 บาทเองก๋วยเตี๋ยวเนื้อคือราคาไม่ได้แพงอ่ะที่นี่
ใช่
นะครัวมุสลิมนะครับแนะนำเลยร้านนี้ คือเวลาเข้ามาเที่ยวกันอ่ะเขา มาเบรก พักทานอาหารที่นี่กันเยอะ
แถวนี้ก็ใกล้วัดชัยวัดไปทางวัดพุทธไทยได้เนี่ยหลังจากที่ไปเที่ยวมาแล้วก็แวะมาที่นี่ได้
ใกล้พระชัยวัฒนารามแถวเนี้ย
ครับ
พระธาตุกะลอก็ไปเที่ยวได้
ใช่
มาแล้วครับอันนี้เป็นสลัดนะสลัดแขกครับ เป็นผักครับ ผักกาดหอมมี มะเขือเทศ ไข่ หอมหัวใหญ่ครับตัวนี้ครับความเด็ดคือตรงนี้ น้ำราดนี้จะเป็นคล้ายๆน้ำ สเต๊ะน้ำสเต๊ะ อร่อยตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวทานกันครับ นี่ครับเอาน้ำ จิ้มนี่ครับน้ำราดเนี่ยราดนี้นะครับ
แต่ก็มี สโลแกนว่าสั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้ด้วย อันนี้เป็นความผิดของบริษัทมากกว่านะ มันทำอย่างนั้นไม่ได้ทุกเล่ม บางเล่มมันก็ไม่ได้ ก็มีลูกค้ามาโวยวายของเขาไม่ได้แต่เนี่ยคือทางร้านผิดไง
Just in time ไง
อืม
แล้วทำไมต้อง ไปบอกอย่างนั้นอ่ะเอาลูกค้าใช่ไหม
อืมคงอย่างนั้นอ่ะบางเล่มมันก็ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้ไง มันมีสต็อกอ่ะคือมีแบบว่า เขามีให้ได้เลยอ่ะแบบของมันมีแต่บางเล่มมันหาไม่ได้อย่างเงี้ย
คือยังไงต้องไปเอาสต็อกจากร้านอื่นอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ ใช่มันก็คือถ้าสาขาไหนมีอย่างเงี้ยก็จะส่งมา
วันเดียวเลยเหรอ
ค้างที่คลังก่อนแล้วก็ส่งมาให้ถ้าเป็นในกรณีที่ล่าช้านะแต่ถ้าเกิดมีที่คลังเลยก็ส่งมาให้ได้เลย
จะมีคลังใหญ่ใช่ไหมเรื่องไง
มีคลังใหญ่
ต่างหากเลย
ใช่ครับ ขโมย ขโมยนี่เป็นปัญหากับร้านหนังสือทุกที่มานานแล้ว หนังสือหายก็มาว่าพนักงานไม่ดูแลไม่ดี แหมแบบ คนที่มันจ้องจะเอากับคนที่ระวังตัวมันต่างกันอยู่แล้ว
แล้วดูกล้องวงจรปิดเคยจับได้ไหม
ที่ร้านไม่เคยจับได้ก็มีจับได้ทีหนึ่งเป็นเด็กเด็กผู้หญิง ก็ไม่เด็กแล้วนะพี่20 กว่าแล้ว22 23ได้ คือสงสัยคนนี้มานานแล้วอ่ะ หนังสือหายอ่ะ จนมาอีกแล้วก็จับตาดูกัน เหมือนเดิม มาหยิบหนังสือที่ชั้นแสดงหนังสือใหม่อ่ะหยิบไปแล้วเดินหายเข้าไปแล้ว เดินกลับออกมาไม่มี แล้วให้ฝากกระเป๋าก็ไม่ค่อยฝากด้วย แต่ในตรงนี้กับบางคนก็ซีเรียสไง เขาไม่ให้ฝากนะ ไม่ฝากก็ไม่เป็นไร ทีนี้พอเห็นว่า เดินเข้าไปตอนแรกอะมีหนังสือแต่เดินกลับมาไม่มี ก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าคนนี้แน่ๆก็เลยแบบดัก
ดักมา
ก็คือตอนแรกเขาก็ไม่ยอมรับบ่ายเบี่ยงไม่ให้ค้นกระเป๋านู่นนี่นั่น พี่ผู้จัดการเขาก็ confirm เลยว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรจริงเดี๋ยวทางร้านจะรับผิดชอบ นู่นนี่นั่นให้ก็พูดไปอ่ะ เพื่อที่จะให้เขาเปิดเพราะว่ามั่นใจไง สุดท้ายมี ข้างในประมาณ4 ถึง 5 เล่ม เป็นวรรณกรรมอ่ะ ร้องไห้อย่าเลยบอกอย่าบอกแจ้งตำรวจเนี่ยอย่าบอกพ่อแม่หนู
ทำไงเลย
ไม่ไหวครับก็ต้องเอา
ก็คือต้องแจ้งความใช่ไหม
จับแจ้งความ
แจ้งความ
แล้วไปค้นที่บ้านเนี่ย เจอหลายเล่มเลยเป็น10เลยเขาบอกทำมา4 ครั้งแล้วแต่ว่า ก็ดูแล้วไม่น่าเชื่อครับคือ ที่ร้านเราอาจจะ4 ครั้งจริงแต่ไปคงไปหยิบที่อื่นมาด้วยเยอะอะ ตอนโดนจับนี่ร้องไห้น่าสงสารมากเลย สั่นตัวสั่นไปหมดเลยอะคงไม่เคยโดนมา
คือบางคนจะมีความรู้สึกว่าคนที่ขโมยของอ่ะรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้คือมันราคามันแพงไหมมันไม่ได้แพงหรอกของอ่ะเพียงแต่ว่ามันรู้สึกแบบ มีความตื่นเต้นที่ได้ของฟรีแล้วมันแบบ
เป็นโรคจิตอย่างหนึ่งนะพี่
เออ
ผมเคยดูเนี่ย เรื่องจริงผ่านจออ่ะ แล้วก็เขาจะมีแบบเป็นหมอมาอธิบายเงี้ยวันในกรณีเนี้ย
อืม
มันจะมีหลายแบบมีคนขโมยเพื่อ ไปทำเป็นอาชีพขโมยไปขาย
อืม
ก็จะมีขโมยที่แบบว่า อยากได้แต่ไม่อยากซื้อ
อืม
ซื้อไปอ่านเองเอาไปอ่านเองเนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็ขโมยคือตัวเองแล้วก็มีแบบนึงคือตัวเองเนี่ยรวยมีตังค์ซื้อแต่ทำเพราะความตื่นเต้นในนี้จะเข้าเคสพี่
อืม อืม
พอทำสำเร็จแล้วมันรู้สึกว่า ข้าทำได้อะไรเงี้ย
เออ
มีคนเอามาไอ้พวกที่ขโมยแล้วมาโพสในเว็บประมูลก็มีนะแบบกูไปขโมยมาอะไรเงี้ย
อืม คือมันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่า มีเงินจ่ายไหมมีราคาไม่ได้แพงหรอก
อืม อืม
แต่คือว่ามันรู้สึกว่า
ตื่นเต้น
ไม่คุ้มค่าที่จะจ่ายเอาไว้ง่ายๆเอางี้ดีกว่าคือประมาณว่าเอาไปก็อ่านรอบเดียวไม่ต้องเสียเงินด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบหาทางขโมยอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่พูดไปแล้วหนังสือพี่อะที่ซื้อมานะหลายเล่มนะไม่ได้เปิดอ่านเลยก็คาอยู่บ้านนั่นแหละ
เหมือนกันผมก็ซื้อมาเยอะ
อืมซื้อมาแล้วไม่อ่านเนาะ เป็นนักสะสมหนังสือ
เราเห็นนะแล้วไอ้มันน่าอ่านแต่ซื้อมาจริงมั้งก็วางอยู่งั้น
อืม อืม
5 เดือนกลางซากอีกปูนผมยังอ่านไม่หมดเลยเปิดไปได้เลยแป๊บๆเดี๋ยวหลับแล้ว
มันไม่อ่านอย่างนั้นหรอกอย่าง5 เดือนการสร้างอิฐปูนอ่ะ คือเรามาหาข้อมูลวัดใช่ไหมจะไปวัดเนี้ย
ก็ค่อยเปิดดูใช่ไหมครับ
ใช่มาดูดิว่าอาจารย์นอเขียนว่ายังไง จะเป็นลักษณะนั้นนั่งจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่า จะให้มานั่งอ่านทุกหน้าไปอย่างเงี้ย
มันไม่ไหวอะมันไม่ใช่หนังสือนิยายหรือวรรณกรรมนะมันไม่เพลินขนาดนั้น
มันคงไม่ใช่อ่ะ
มีหนังสือที่ผมอ่านแล้วไม่หลับคือมีแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นแหละ เป็นไปได้คือผมไม่เคยอ่านเรื่องอะไรยาวๆอย่างนี้พอมาอ่านไอ้เรื่องเนี้ย มันอ่านได้พี่แล้วไม่หลับด้วยนะกลายเป็นว่าเราต้องไปหามาอ่านอีกอะเล่มต่อไปเงี้ย
อย่างหนังสือประวัติศาสตร์5 เดือนการสร้างอิฐปูนอ่ะ มันเป็นการสำรวจไงถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนอยุธยาอย่างเงี้ย จะรู้จักไหมวัดร้างพวกเนี้ย
อืม
มันต้องเป็นกลุ่มคนที่แบบเที่ยววัดร้างจริงๆเอออ๋ออยู่ตรงนี้ วัดนั้นตรงนั้นอยู่วัดแดง วัดอะไรนะ สุเรนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นคนอื่นเขาจะรู้จักไหมเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในแผนที่ที่
ครับ
เขาเปิดเผยทั่วไป
มันไม่ได้เป็นวัดหลาที่ว่าเห็นได้ทั่วไปมันต้องเข้าไปดูอะ
เออ เออ จะมาให้อ่านหนังสือเป็นแบบนิยายมันคงไม่ใช่แล้ว
มันเป็นหนังสือรายงานมากกว่านะผมมองเงี้ยรายงานการพบเจออ่ะ
ก็อาจารย์ได้ทุนมา
อืม
อาจารย์ให้ทุนในการสำรวจแล้วถ่ายรูปแต่ละรูปอ่ะบางทีก็ลำบากเพราะว่าอะไรเพราะสมัยก่อนอ่ะรูปฟิล์ม
อ่า ใช่เสียเสืออะไรอีกนะ
ถ่ายปุ๊บ เรียบร้อยเลยอาจารย์ก็เลยจะวาดรูปด้วยปะ
อืม
อืม
สมัยอาจารย์ยังมีงานไม้อยู่เยอะเลยนะพี่ที่คนเจออะ บานประตูไม้บาน อะไร ลายไม้แกะอะไรพวกเนี้ย
อืม
ไม่เห็นมีอันหนึงมาตั้งแล้วชาวบ้านเหมือนชาวบ้านหยิบมาให้ดูอะ
อืม
เป็นลายอะไรสักอย่างอะบานหน้าต่าง
อืม อร่อยจริงครับอร่อยจริงๆคือ น้ำจิ้มมันเป็นน้ำจิ้มสเต๊ะนั่นแหละ อร่อยดี ส่วนซุปไก่อ่ะสุดยอด โอเคครับงั้นก็ลองมาทานกันนะครับมาเที่ยวอยุธยาแล้วนะครับร้านนี้ไม่ควรพลาดครับสำหรับคนที่ชอบอาหารมุสลิมนะ